he is the most kind the most merciful he showed me the light the light that i follow he me, the signs and told me to be strong when I was away. He is giving you time so you can make the best of life. And he gives you paradise if you're the one who loves and believes. So, don't you walk away? We won't be here for so long, cause one day there when i was all alone he stood by my side and showed me right and wrong he opened my eyes and took me out the storm when i was away uh -huh. he's the one that makes you feel better when you have tears in your eyes he's the one that makes you feel better when you can see clear in your mind ประมาณแปดโมงเช้าเนียประมาณสิบครึ่งแบตูู้้อุบุกก็บรรลักษแบบดูลันะกะรปิดร้ก็่ายโมงก็หังจากเกิแบบก็กระทบ้านเนาะ

บบรเยบางคู่าเหมือนกันบ้าลกอนบัญญัติเกตแท่บางูเลยดแต่ว่ามหนึ่งมมาะนีอปกติก็มาบ่อยมาบ่อยเหมือนกันแล้วก็อาจจะแบบหนึ่งเดือนแบบสองครั้ง ประมาณนี้นะคะ่ะแล้วเวลามาปกติกอ,อะไรถ้ามา,ากปกติก็จะจะดูเสื้อเป็นผู้หญิงก็แบบจะเลือกเสื้ออะไรแบบนี้<ห>ก็แบบสื้อแบบกางเกงอะไรบ้างแล้วก็หาแบบมินิดรสอะไรแบบนั้นอ่าส่วนใหญ่แล้วก็รองเท้าอะไรแบบนี้ก็มีเหมือนกันแล้วก็เดินเดินซื้อประมาณนี้นะคะ่ะปกติมาช่วงเช้าหรือว่า ก็ประมาณจะมาช่วงประมาณ10บโมงมาสิบโมงแล้วก็เดินไปจนถึงเที่ยงอะไรประมาณนี้่ค่ะ